สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ใครที่ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีเมถุนหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ วันคิดเอาไว้ให้แล้วเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะ หวานแนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนหวานยังไม่ได้เปิดไพ่นะ เดี๋ยวเรามารุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าความรักพวกคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีเมถุนเหมือนยังไม่เห็นนะหวานเพิ่งเห็น ได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สิบดาบ เกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณเอ่ยตอนนี้ หลายท่านอาจจะรู้สึกสะบักสะบอมนะคะ กับปัญหาหลายๆอย่างที่ถาโถมเข้ามา บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื้อรังมานาน อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัว บางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบ แล้วก็ทำให้เรานอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้นะคะ เลือกที่จะนอนจมกองเลือดอยู่แบบนั้น ขอแกล้งตายไปก่อนละกัน ในเมื่อในตอนนี้ฉันไม่สามารถจะปลุกตัวเองขึ้นมาได้ ก็ไม่พร้อมจะต่อสู้อะไรทั้งนั้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความรักพวกคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวเมถุนนะ จริงๆตามศาสตร์ไทยของคุณดาวพฤหัสทำมุมที่ดีต่อคุณนะคะ คุณจะมีอะไรหลายๆอย่างดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ละกันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเดือนนี้นะคะ ช่วงกลางเดือนดาวพฤหัสจะย้าย ถ้าตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ดาวพฤหัสจะย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ก็อาจจะส่งผลกับคุณในอีกรูปแบบหนึ่ง ต่างจากคำทำนายที่หวานทำเมื่อเดือนเมษายน ที่หวานทำตอนเดือนเมษายนเป็นการย้ายตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งหวานจะเขียนกำกับเอาไว้ เป็นการย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะคะ แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก ดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมษมาเป็นปีแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งจะนับวันที่หรือว่าราศีหลายๆอย่างแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณอยากรู้ว่า ถ้าใครที่เกิดศาสตร์ไทยเป็นเมถุนน่ะ ก็ไปหาดูคลิปสั้นๆของหวานได้ หรือไปดูใน TikTok ก็ได้นะ หวานลง TikTok เอาไว้นะคะ ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า เหมือนกัน ก็ลองหาดูได้ แต่ว่าของ เอ่อศาสตร์ตะวันตกหวานน่าจะทำเร็วๆนี้นะคะ ถ้าหวานมีเวลามากพอนะ อ่ะโอเค มาดูความรักของพวกคุณในช่วงเดือนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ให้กับความรักของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ความรักของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ สิบเหรียญคิดถึงใครเอ่ย บางท่านอาจจะมีความคิดถึงใครสักคนหนึ่งมากๆนะคะ คิดถึงไม่ไหวแล้ว คิดถึงเต็มทุกอนูจิตใจ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคุณ เป็นความผูกพัน เป็นความมั่นคงของคุณน่ะ พอคนคนนั้นหายไปหรือเงียบไปหรือจบกันไปหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นสิบดาบ ก็คงจะทำให้คุณรู้สึกแย่เหมือนกัน อืม มันเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ แล้วไพ่ใต้สำรับของคุณขึ้นสิบดาบด้วย แสดงว่าคนคนนี้น่าจะมีอิทธิพลกับความรู้สึกของคุณอย่างมากเลยเนาะ พอมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันเหมือนส่วนหนึ่งของเราหายไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ่า โอเค ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ผมมองว่าลึกๆในใจของคุณก็น่าจะรู้สึกท้อแท้ห่อเหี่ยว เหมือนอยากจะยอมแพ้เราเหมือนกัน แต่ความคิดถึงมันก็น่าจะยังอัดแน่นในใจของคุณมากๆอะนะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นสิบเหรียญเอ่ย หรือไม่บางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ หรือไม่ชาวเมถุนบางท่านในช่วงนี้คุณอาจจะรวยมากๆเลยก็ได้นะ เป็นสิบเหรียญ ถ้าอ่านเรื่องการเงินน่ะจะดีมากไพ่ใบนี้นะคะ แต่พออ่านความรักมันก็อาจจะ หนึ่งทำให้เรารู้สึกมั่นคงกับใครสักคนหนึ่ง ถ้าคนคนนั้นยังอยู่แสดงว่าเรารู้สึกมั่นคง แล้วก็รู้สึกปลอดภัยณจุดนี้ แต่ว่าไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นสิบดาบ แสดงว่าเขาอาจจะไม่อยู่หรือเปล่า หรือมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณ ขาดความมั่นใจอะไรเงี้ย สองเหรียญนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนคุณก็พยายามประคับประคองเนาะกับสถานการณ์ที่ยากลำบากหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์วนๆเวียนๆขึ้นๆลงๆ สถานการณ์มาดูไม่ค่อยปลอดภัยตลอดเวลา ห้าไม้เท้านะคะ ตีกับใครอยู่เอ่ยช่วงนี้ หวานมองว่าคุณน่าจะทะเลาะกับตัวเองอยู่นะ เป็นความสับสนนะคะ รู้สึกว่าปัญหาหลายอย่างมันถาโถมเข้ามา แล้วก็ไม่รู้ว่าฉันต้องสู้กับใครก่อน ต้องสู้กับอะไรก่อน ที่สำคัญคือใจของเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันควรจะต้องเดินไปทางไหน ต้องเอายังไงเนาะ ชาวเมถุนน่าจะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากเกินกว่าที่คุณจะรับมือได้นะคะในช่วงนี้ เพราะปกติคุณจะดูเหมือนรับมือทุกอย่างได้ดีกว่านี้เนาะ แต่เนี่ยเพราะปกติคุณจะเหมือนคนที่ชิลๆ แต่ว่าตอนนี้เหมือนคุณจะชิลไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อืม ห้าเหรียญนะคะ เหมือนมีช่องว่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้น แล้วก็เด็กถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หวานมองว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มีช่องว่างเกิดขึ้นนะคะ ความรู้สึกมันดูครึ่งๆกลางๆ มันน่าจะยังไม่ถึงกับจบ มันแต่มันน่าจะค้างคามากกว่า มันเป็นช่องว่างที่เกิดขึ้นแล้วทุกอย่างก็เงียบสงบไปเลยอะ แล้วตัวของคุณเองก็อาจจะอยู่ในจุดที่ไม่ไหวกับการที่จะลุกขึ้นมาพยุงตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะแบบทำทุกอย่างให้มันเคลียร์ด้วยซ้ำในตอนนี้เนาะ อืม บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากด้วยนะคะ ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ควีนถือถ้วย คุณดูคิดวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมา ทั้งๆที่คุณก็ยังรักมากอยู่นะ แต่มันคงจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ขอหนึ่งใบสิบเหรียญหน่อย สิบเหรียญคืออะไรเอ่ย หลายๆอย่างในช่วงนี้อาจจะผ่านไปอย่างเชื่องช้านะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วยเด้งขึ้นมาเลย คุณอยากคุยกับเขา อยากเข้าหาเขา หรืออาจจะรอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขาอยู่ใช่ไหมเอ่ย แต่ไม่กล้าใช่ไหม กล้ากลัวกลัว ไม่รู้จะเข้าหายังไงดี <laughs> สิบดาบอีกแล้ว มีไพ่สิบดาบเข้ามานะคะ หลายท่านอาจจะรู้สึกเหมือนฉันต้องยอมแพ้แล้วใช่ไหม ฉันทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างใช่หรือเปล่าเนาะ ขอหนึ่งใบห้าเหรียญหน่อย ห้าเหรียญคืออะไรเอ่ย หวานมีความรู้สึกว่าชาวเมถุนพยายามจะ ประคับประคองสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันสุดสุดมือที่คุณจะเอื้อมได้อีกแล้วอะเออ มันไขว่คว้าไม่ได้แล้ว ควีนถือดาบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ The Tower โดนประกาศสิทธิ์มาหรือเปล่า เขาสั่งไม่ให้มายุ่งหรือเปล่าเนี่ย บางท่านอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเหมือนคนที่ ใช้เหตุและผลมากๆจนกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนหวาน ไม่ค่อยอ่อนโยน ขับไล่ใส่ส่ง แล้วอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแย่กลายเป็นสิบดาบไป เพราะเขาอาจจะไม่อยากให้คุณเข้าใกล้ หรือเขาอาจจะ มันเป็นไพ่ The Tower น่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเปราะบางมากๆอยู่แล้ว รากฐานไม่แข็งแรงอยู่แล้ว อืม เหมือนมองว่าสถานการณ์ของชาวเมถุน หลายท่านมีความเป็นไปได้นะคะ ว่าถูกใครสักคนหนึ่งเขา ผลักเราออกมา หรือพูดหรือทำอะไรบางอย่างสักอย่างให้เรา ให้เราอย่าไปยุ่งกับเขาอะ เออ หรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เราต้องเป็นสิบดาบอะ เออ แล้วตอนนี้เราก็หมดเรี่ยวหมดแรงที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ก็เลยได้แค่คิดถึงแล้วก็ รอคอยอยู่แบบนั้น ซึ่งในใจของคุณหนูมองว่าคุณไม่ได้อยากจะรอแบบนี้ คุณคงอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่คุณอาจจะกลัวเขาอะนะคะ ขอหนึ่งใบห้าไม้เท้าหน่อย ห้าไม้เท้าคืออะไรเอ่ย เหมือนยังรอคอยโอกาสรอคอยความหวังอยู่อะนะ เก้าเหรียญนะคะ คิดถึงค่ะ คิดถึงแต่มันทำอะไรไม่ได้ไพ่ขึ้นแห่งแมน อืม จริงๆทำได้ไหมทำได้นะ แต่คุณกำลังพยายามฝืนธรรมชาติบางอย่าง โดยการบอกตัวเองว่าคุณทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ เพราะว่าถ้าคุณทำมากกว่านี้ มันจะ ผิดที่ผิดทางหมดเลย เออ อ่ะ ทีนี้ไพ่ใต้สำรับของเขาเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ หวานมองว่าเขาก็น่าจะเหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการอยู่ ตั้งท่ารออยู่นะคะ บางทีถ้าเขาเงียบไปในช่วงนี้เขาอาจจะยังเก็บข้อมูลอยู่ก็ได้นะ เออ กับบางสิ่งบางอย่างที่เขาเองก็ยังคาใจอยู่นะคะ มาดูกันว่าความรักของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ มีไพ่เหรียญขึ้นเต็มเลยนะคะ ฝั่งเมถุนทุกอย่างมันเชื่อม ควีนถือดาบค่ะ คงไม่ต้องสืบแหละว่าใครคือคนที่ ทำร้ายจิตใจคุณนะนะ เออเขาอาจจะมีคำพูดคำจาหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยอ่อนหวาน ไม่ค่อยอ่อนโยน ไม่ค่อยนุ่มนวลกับคุณนะนะคะ เดี๋ยวบอกเลิก เดี๋ยวบอกไล่ ลองใจ พูดจาประชดประชันกระแทกแดกดันอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้รู้สึกมันถูกแทงที่หัวใจก็คือจัดมาให้เต็มที่หมดเลยเนาะแต่จริงๆไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของคนที่ก็แข็งนอกแต่ว่าอ่อนข้างในนะคะ เหมือนพยายามสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมา คือจริงๆข้างในมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น แต่ไม่อยากจะเจ็บช้ำมากกว่าหรือเปล่า หรือไม่อยากจะให้ใครเห็นความอ่อนแอของตัวเองก็เลยพยายามสร้างกำแพงขึ้นมาปกป้องตัวเองเอาไว้อะไพ่แต่สองเป็นไพ่อัศวินถือดาบมันอาจจะมีบางอย่างที่เกิดขึ้นไวมากๆ แล้วเขาก็ จัดไปโดยที่ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นอะเออไม่ได้แบบอยากจะแรงขนาดนั้น แต่มันก็ทำลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นควีนถือดาบเอ่ย ห้าไม้เท้านะคะ ในช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากและยุ่งเหยิงเกิดขึ้นนะคะ ในฝั่งของเขา เขาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการทะเลาะกันอย่างใหญ่โตเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นสงครามเงียบ สงครามประสาท สงครามต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีอีโก้ หรืออาจจะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของตัวเขาเองก็ได้นะ คือสงครามที่เกิดขึ้นนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่สองคนนะคะ อาจจะหลายฝักหลายฝ่ายก็ได้ในช่วงที่ผ่านมาเนาะ เด็กถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามาเหมือนมองว่าเขาก็รออยู่แล้วก็อยากคุยเหมือนกัน อย่างที่หวานบอกละค่ะ เป็นไพ่ของคนที่แข็งนอกแต่ว่าอ่อนข้างใน ลึกๆในใจก็กล้ากลัวๆเหมือนกัน อยากคุยเหมือนกัน อยากส่งสัญญาณเหมือนกัน หรือว่ารอคอยการติดต่อสื่อสารเหมือนกัน แต่ก็พยายามจะคีปลุกตัวเองเอาไว้เนาะ ควีนถือถ้วยนะคะ เขาดูเป็นกังวลกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะ และสิบดาบด้วย แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ถ้าสองสถานการณ์ที่มันลิงก์กันนะคะ พังทั้งคู่ พังทั้งหมด พังทั้งแถบ อืม ไม่ได้มีใครรู้สึกดีไปกว่ากันเลยค่ะ ย่ำแย่ตายเรียบหมดเลย เขาเองก็ไม่ได้ดี ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนสิ่งที่เขาพยายามจะเป็นเลยนะ เออ บอลมองว่าถ้าคุณกับเขามีอดีตอะไรบางอย่างที่เคยผ่านพ้นมาแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมมองว่าเขายังไม่ลืมนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาแข็งกระด้างในตอนนี้อาจจะเกิดจากการที่เขายังยึดติดหรือยังเป็นกังวลกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นอยู่ แต่ก็น่าจะอยู่ในจุดที่ยังอยากคุยอยู่เหมือนกัน ยังตัดไม่ได้หรอกค่ะ แต่แค่พยายามสร้างเกราะป้องกันตัวเอง แต่ถ้าคุณกับเขาถ้าสองสถานการณ์นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน คุณกับเขาไม่เคยมี something กัน ไม่เคยทะเลาะกันมีปัญหากันอาจจะเป็นอดีตของตัวเขาเองก็ได้ที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่แข็งแบบนี้นะคะ อาจจะผ่านอะไรมาเยอะ เจอเรื่องนั้นเรื่องนี้จนกลายเป็นคนที่แบบฉันจะไม่อ่อนแอ ฉันจะต้องแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ไพ่ใต้สองคุณแปดถ้วย เป็นลักษณะของความรู้สึกเหมือนมันไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์เท่าที่ใจต้องการ เพราะฉะนั้นฉันควรจะต้องไป ควรจะต้องไปจากตรงนี้ เพราะมันไม่ใช่ที่ของฉัน อืม ขอหนึ่งใบควีนถือดาบหน่อย ควีนถือดาบคืออะไรเอ่ย Hermit นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากัน เขาค่อนข้างคิดเยอะนะคะ แล้วเขาพยายามใช้เหตุและผลมากๆ เขาในตอนนี้เหมือนคนที่คิดหาทางออกให้กับชีวิต เออ ว่ามันควรจะต้องไปทางไหนอะไรยังไง ซึ่งสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุดในตอนนี้สำหรับเขาคือการไม่เพลี่ยงพล้ำ ไม่ตกอยู่ในห้วงของความยุ่งเหยิง เขาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าอยากจะ ให้สถานการณ์ที่ยากลำบากมันผ่านพ้นไปอะนะคะ เออ มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณดีกว่านะคะ อ่านแล้วก็หน่วงจังเลย เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ เขารู้สึกกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเอ่ย คิงอัศวินถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะ สองไม้เท้าค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ใครสักคนหนึ่งมีคู่หรือมีเจ้าของหรือมีคนรักมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเป็นคุณหวนมองว่านั่นอาจจะเป็นหนึ่งเงื่อนไขที่ทำให้ สถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ เขาอาจจะพยายามสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมา เพราะว่าเขา รู้สึกว่าที่ตรงนั้นไม่ใช่ที่ของเขา แต่ถ้าเขาคือคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของหรือมีอีกคนหนึ่งหรืออาจจะไม่ได้คบจริงจังก็ได้หรือคุยหลายคนอะไรเงี้ยผมมองว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณมากๆนะ ต่อให้ในตอนนี้เขาจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือมีอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เขาก็ยัง ก็ยังอยู่ข้างคุณอยู่ แล้วก็ ต่อให้มันสองไม้เท้านี่จะไม่ใช่เรื่องชู้สาว คือถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่อยู่ในนั้นอะ หวันมองว่าเขายังอยู่ข้างคุณ ถึงแม้สิ่งที่เขาแสดงออกคือเขาไม่อยู่ข้างคุณนะ เออ เขาไม่ได้เป็นพวกเดียวกันกับคุณเลย แต่ว่า ความรู้สึกของเขาอยู่ข้างคุณ ยังยึดคุณอยู่ แค่คุณบอก แค่คุณแบบนำให้เขามั่นใจว่าเขาจะทำตาม และเขาจะเชื่อคุณด้วย อืม แต่สิ่งที่เขามองคุณภาพที่เขามองคุณเขาน่าจะมองว่าคุณกำลังลอยไปลอยมา ยังดูไม่จริงจังนะคะ เป็นอัศวินถือถ้วย ยังดูทีเล่นทีจริง ยังเหมือนแบบเรื่อยๆเปื่อยๆอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เขา เขาต้องเลือกกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าเขาพยายามจะมองหาหนทางที่ถูกที่ควรสำหรับตัวของเขา อัศวินถือเหรียญนะคะ เขาจะเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาต้องการมากขึ้น เพราะว่าเขาอาจจะมองว่า คุณไม่ ไม่แข็งแรงมากพอให้เขายึดเหนี่ยวได้เออมันก็เลยทำให้เขางั้นก็ ไปทำอย่างอื่นดีกว่าสนใจอย่างอื่นดีกว่า เก้าถ้วยนะคะคนคนนี้เป็นคนที่เขาค่อนข้างมั่นใจในตัวเองอยู่เหมือนกันเนาะ เขาน่าจะรู้สึกว่าเขาก็มีตัวเลือกทางเลือกเหมือนกันเขามีแบ็คเขามีอะไรหลายอย่างที่จะทำให้เขารู้สึกไม่โดดเดี่ยวและอ้างว้าง แล้วเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดราม่าด้วยไม่ชอบอะไรที่มันจะเหมือนวุ่นวายกับชีวิตจนเกินไปด้วย กับความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณอ่ะบางท่านถ้าไม่ได้คุยกันเลยเขาก็คิดถึงคุณนะคะคิดถึงเหมือนกันอยากพูดอยากคุยอยากพบอยากเจออยากสัมผัสแต่ว่าก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรดีกว่าเพราะอย่างที่ผมบอกแหละว่าเขาเหมือนคนที่ไม่ ไม่ได้โดดเดี่ยวขนาดนั้นเออเขาอาจจะมีแบ็คอาจจะเป็นครอบครัวที่แข็งแรงหรือว่ามีเพื่อนหรืออาจจะมีตัวเลือกทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เขารู้สึกไม่ได้อ้างว้างขนาดนั้นถึงแม้ว่าส่วนลึกในใจจะอ้างว้างแต่ว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวขนาดนั้นมันก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะพยายามนิ่งไว้ได้เท่าที่เขาจะสามารถนิ่งอยู่ สิ่งที่คุณเห็นเขาสิ่งที่คุณมองเขาคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดูเย็นชาดูเพิกเฉยดูอยู่ได้จังเลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมมองว่าเขาไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะ เขายังอยู่ข้างคุณ เขายังยืนฝั่งคุณแต่มันเหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้พยายามทำอะไรเพื่อเขาขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้เหตุและผลในการต่อสู้และรับมือกับสถานการณ์นี้นะคะอืมไม่งงเนาะไพ่ตัวสองพันหกดาบเห็นไหมเขาพยายามจะหนีเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะเพราะว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเขาก็เลยคิดว่าเขาก็คงจะต้องหนีเอาตัวรอดเหมือนกัน แต่ว่าถามว่ายังคิดถึงอยู่ไหมก็ยังคิดถึงอยู่นะคะยังรู้สึกกับคุณอยู่ไหมก็ยังรู้สึกกับคุณอยู่เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะถ้าเขาสามารถพูดกับคุณได้มาดูกัน คุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขานะคะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคุณเป็นคนที่พิเศษสำหรับเขามากๆเลยนะ อืมแต่เขาคิดว่าระหว่างคุณกับเขามันควรจะต้องช้าลง นะคะ เพราะว่า คุณรู้อยู่แล้วอะ ว่ามันเป็นยังไง เออ อืม มันเหมือนเขา สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณน่ะเขาอยากบอกว่าคุณเป็นคนที่พิเศษสำหรับตัวของเขามากๆเลยนะ เออแต่ทุกอย่างมันควรจะต้องช้าลงเพราะว่าเหมือนทั้งคุณและเขาต่างรู้อยู่แล้วว่า เส้นทางอ่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไปนึกออกปะ เออ ถึงแม้ว่าคุณจะคือทุกอย่างของเขาอะนะคะสำหรับเขาเขาก็มองว่าคุณคือทุกอย่างของเขาและเป็นคนที่พิเศษมากๆเหมือนกันแต่อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้แหละว่ามันเหมือนไม่มีหนทางให้ได้ไปแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเขาควรจะต้องอยู่ตรงไหนหรือควรจะคือเรื่องนี้มันจะจบยังไงมันก็เลยทำให้เขาแบบ ต้องตั้งสติแล้วก็ อยู่กับความเป็นจริงสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมาไม่ให้ตัวเองอ่อนไหวมากจนเกินไปอะไรเงี้ย เขาไม่เพิ่มมีคำว่าเขาอยากบอกอะไรเอ่ย จริงๆคุณคือทุกอย่างของเขาเหมือนกันนะคะและเป็นคนพิเศษสำหรับเขามากๆเลยอย่างที่ผมบอกแหละว่าเขาเลือกที่จะยืนข้างคุณไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณแน่วแน่ เขาพร้อมอยู่ข้างคุณ แต่สิ่งที่เขาเห็นเขารู้สึกว่าคุณยังไม่แน่พอเขาก็เลยงั้นเขาก็ต้องอยู่ข้างตัวเองละกันอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องการเวลาของเขานะคะ อืม เขาจริงๆเขาต้องการให้คุณน่ะเป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้โดยที่ไม่ต้องแคร์สายตาหรือแคร์คำพูดคนอื่นเพราะว่า มันคงจะมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ก็สิบจากคนอื่นที่มันจะส่งผลและทำให้ความรู้สึกมันเจ็บอะ เออแต่เขาบอกว่าบางทีสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องเก็บมาคิดขนาดนั้นก็ได้นะ เราเอาตัวของเราเป็นที่ตั้งไหมว่าเราต้องการอะไรคือส่วนหนึ่งที่เขาแคร์และเขาต้องการบัดมองว่าน่าจะเป็นความรู้สึกลึกๆของคุณมากกว่าว่าคุณต้องการยังไง เพราะว่าสิ่งที่เป็นสถานการณ์ที่มันค้างคาหรือที่เป็นอยู่ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไรให้สุดตัวเลย เหมือนคุณต้องการอย่างนี้แต่ทำไมคุณไม่ทำให้ได้สิ่งที่คุณต้องการล่ะทำไมมันถึงยังค้างคาอยู่แบบนั้นทำไมมันยังดูครึ่งๆกลางๆอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเขาเดาใจคุณอะว่าคุณอะรู้ว่าคุณต้องการอะไรแต่คุณยังไม่เต็มที่กับสิ่งที่คุณต้องการขนาดนั้นเขาก็เลยอยากจะให้คุณอะเต็มที่กับสิ่งที่คุณต้องการเปิดเผยของคุณออกมาเลยว่าคุณต้องการอะไรโดยที่ไม่ต้องแคร์หรอกว่าสายตาชาวบ้านชาวช่องหรือใครก็แล้วแต่เขาจะมองไงเพราะสุดท้ายแล้วอะมันก็แค่ณช่วงเวลาหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะอืม อืมจริงๆเขาต้องการพื้นที่นะคะเขาต้องการพื้นที่อยู่เหมือนกันกับความสัมพันธ์นี้เนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่จริงๆถ้าสิ่งที่คุณเลือกคือการที่คุณจะทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะผมมองว่าเขารับได้ไม่ว่าคำตอบของคุณจะดีต่อใจของเขาหรือไม่ดีต่อใจของเขาก็แล้วแต่ผมมองว่าเขารับได้นะแต่เขาแค่อยากให้คุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองและทำให้เขารู้สึกว่านั่นน่ะมันจริง เขาพร้อมจะยืนข้างคุณไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็แล้วแต่นะคะชาวเมถุน เหมือนเขาพร้อมจะ cheer up คุณอยู่แล้วอ่ะอืม บอกว่าส่วนหนึ่งเขาปรารถนาให้คุณมีความสุขนะ หกไม้เท้านะคะ สถานการณ์ที่ยากลำบากและความยุ่งเหยิงจริงๆมันสามารถจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ในแนวโน้มความสัมพันธ์ บางท่านทะเลาะกันอยู่ หวานมองว่ามีโอกาสที่มันจะดีขึ้น ไพ่ขึ้นฮาลาแฟนนะคะ อะไรที่มันดูล่องลอยมันมีโอกาสที่จะชัดเจนได้มากขึ้น บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภแต่มันอาจจะชัดเจนมากขึ้นเพราะว่ารู้สึกปลงไปแล้วล่ะ เออรู้สึกเหนื่อย รู้สึกไม่อยากจะล่องลอย เพ้อฝัน อยากจะเดินทางสายกลางมากกว่านะคะ แฮงแมนค่ะ อืม แปดถ้วย นั่นแหละ หวานมองว่าสิ่งที่จะทำให้มันชัดเจนก็คือใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่า ถ้ามัน ไม่ใช่จริงๆงั้นก็พอเถอะ อืม หวานมองว่าน่าจะเป็นเขาหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะพยายามคุยกับเขาในรูปแบบของคุณเข้าหาเขาในรูปแบบของคุณ แต่เขาเหมือนคนที่แบบ ปางห้ามญาติแล้วอะเหมือนเอือมแบบรู้สึกแบบ เดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองคุณว่าเดี๋ยวก็วนกลับไปที่เก่า เพราะอย่างที่ผมบอกแล้วภาพที่เขามองคุณเขาอาจจะมองว่าคุณอยู่ทีเล่นทีจริง คุณยังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เออเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำให้เขารู้สึกให้ได้ว่าคุณมาเต็มจริงๆเนาะก็อาจจะเป็นหนทางนึงที่จะเปิดหัวใจของเขาได้ เพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกเหมือนเขาเจอซ้ำๆบ่อยๆก็ได้นะคะ เพราะควีนถือดาบก็เป็นคนที่เจอมาหนักเหมือนกันกว่าจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ แล้วเป็นไพ่ฮาลาแฟนด้วยอาจจะมีลักษณะของปางห้ามญาติเพราะรู้สึกว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี รู้ทุกอย่างหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่พยายามฝืนดีกว่านะคะ ขอไพ่เพิ่มอีกค่ะว่าแนวโน้มเป็นยังไงอีกเอ่ย สี่ไม้เท้านะคะ จริงๆมันยังมีความแข็งแรงของความรู้สึกอยู่ใช่ไหม แปดไม้เท้านะคะ ถ้าจับกันแน่นน่ะวันมองว่าความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะ สามเหรียญ หลายท่านมีโอกาสได้หันหน้าเข้าหากันได้พูดได้คุยกันนะคะ จริงๆจังหวะเวลาดีๆของพวกคุณในช่วงเดือนนี้ก็มี มีแหละ อืม บางท่านอาจจะเกิดในช่วงวันเกิดก็ได้ วันเกิดของใครสักคนหนึ่งอาจจะของคุณหรือของเขา เพราะว่าจริงๆราศีเมถุนก็อยู่ในช่วงวันเกิดประมาณยี่สิบกว่าๆของเดือนพฤษภาเนาะ เออ ถ้านับตามตะวันตกนะคะ แล้วก็จะเลยไป เดือนมิถุนา เออ บางท่านอาจจะได้คุยกันในช่วงวันเกิดก็ได้ จริงๆมันมีทั้งสี่ไม้เท้าและแปดไม้เท้าและสามเหรียญด้วยซึ่งไพ่สามใบเนี้ยยังไม่ได้เปิดใบสุดท้ายนะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่มันดูจะคลี่คลายมากขึ้น เพราะว่ามีโอกาสหันหน้าเข้าหากันได้พูดได้คุยกัน ถ้าใจเย็นมากพอที่จะเปิดใจรับฟังมันมองว่าความสัมพันธ์สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ บางท่านที่อยู่ห่างไกลมีโอกาสพบเจอ หรือบางท่านอาจจะเป็นได้การสื่อสารออนไลน์ก็ได้ ก็มีโอกาสคุยเหมือนกัน เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ใต้สำรับของเขา หวานมองว่าเขาจริงๆยังรออยู่นะ ยังรอที่จะคุย ถ้าคุณพยายามที่จะพูดคุยทักทายหรือเข้าหาเขาอะ อย่าเพิ่งขวัญหนีดีฟอไปซะก่อน ถ้าเขาเฉยๆ ถามคำตอบคำหรือไม่อินหรือไม่ตอบหรืออะไรอย่างเงี้ย ลอง ลองทำให้เต็มที่ก่อน เพราะหวานรู้สึกว่าเขาก็รอคุณอยู่เหมือนกัน แต่เขาแค่ต้องมีเหตุและผลมากขึ้น แล้วก็ เอาตัวเองก่อนณช่วงเวลานี้เนาะ เพราะว่ามันอาจจะเคยเกิดขึ้นบ่อยๆ จนทำให้เขาเหมือน ต้องพยายามฮีลตัวเองเหมือนกันนะคะเออ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ อ่ะดูคำแนะนำแล้วกันเนาะไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Make the effort นะคะ ทุกอย่างมันมีกลไกมีเงื่อนไขของมันนะ ต้องใจเย็นๆนะคะ แสดงความรู้สึกรักออกมานะคะ มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดเนาะ จะได้เข้าใจการ keep an open mind นะคะ เปิดใจค่ะ เนื้อคู่ของคุณอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่คุณคิดหรือคาดหวังเอาไว้ ที่คุณคิดว่าใช่ มันอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะคะ แต่ที่คุณคิดว่าไม่ใช่ มันอาจจะใช่ก็ได้ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะ It is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยที่คุณจะรักค่ะ Reconciliation การกลับมาคืนดีกัน ถ้าเป็นคู่กันยังไงก็กลับมาค่ะ จะโกรธจะงอนจะมีปัญหากันหนักหนาแค่ไหนผมมองว่าก็สามารถที่จะกลับมาหากันได้อยู่เสมอ ซึ่งในความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ปลอดภัยนะคะ อะไรที่เคยผ่านมาที่เคยเกิดขึ้นพยายามเรียนรู้ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่มันจะได้ไม่เกิดซ้ำเพื่อที่มันจะได้ดีขึ้นเนาะ จริงๆแล้วต้องดูค่ะว่าดวงคุณกับเขาอะดวงคู่เป็นยังไง ถ้าเราเป็นดวงคู่ยาก หรือว่าเขาเป็นดวงคู่ยากบางที สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันอาจจะเป็นอุปสรรคที่คุณกับเขาต้องเจอก็ได้ พยายามจะฝ่ากันไป มีโอกาสจะฝ่าได้เหมือนกัน เออแต่ว่าฝ่ากันไปแล้วถามมันจะยังยากอยู่ไหมมันก็อาจจะยังยากอยู่นะ ถ้าดวงพื้นฐานดวงพื้นดวงของเราเป็นดวงคู่ยาก มันก็จะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกกดดันตลอดเวลานะคะ ช่วงไหนที่มันง่ายๆเกิดขึ้นนะเออต้องระมัดระวังไว้เลยว่าความวิบัติจะตามมาไวๆเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าดวงเราเป็นดวงคู่ยากจริงๆ แต่ทีเนี้ยบางท่านถ้าเกิดว่าเป็นดวงคู่ง่าย แล้วเจอความสัมพันธ์ที่ยากๆ บางทีก็คนคนนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้เออเพราะว่า ถ้าไม่ใช่อะยังไงมันก็ไม่ใช่นึกออกไหมถ้าคุณเป็นคนที่มีดวงคู่ง่ายอะไรหลายอย่างมันจะง่ายมันจะลงตัวเหมือนฟ้าประทานมานะคะที่คุณไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องกดดันไม่ต้องเจอภาวะคับขันอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้สถานการณ์ที่เราเปิดมาเหมือนเจอสถานการณ์ที่ดูจะบีบบังคับตลอดเวลาเพราะไพ่มันขึ้นสิบดาบทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาแสดงว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันก็น่าจะพังพินาศด้วยกันทั้งคู่เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูพื้นดวงของแต่ละคนนะคะแต่ว่านี่คือการอ่านทั่วไปเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันก็อาจจะใกล้เคียงกับเราบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับเราเลยหรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นบางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะโอเคค่ะชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ บางท่านน่ะจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหนื่อยมากๆในช่วงนี้นะคะแต่ไพ่บอกว่าให้ลองพยายามเปิดใจค่ะลองพูดคุยกันลองเปิดใจลองจูนกันบางที สิ่งที่มันถูกซ่อนอยู่ข้างในมันอาจจะค่อยๆเผยออกมาก็ได้เนาะถ้ามีช่วงเวลาที่เหมาะสมในการได้คุยกันก็ลองดูแล้วกันนะคะโอเคเรื่องราวสอบฟังกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย